สวัสดีครับพี่น้องครับ จ่านัทลัดเลาะครับผม คลิปนี้นะครับ จะพาพี่น้องมาเที่ยวป่าอเมซอนครับผม <laughs> ไม่แม่นนะครับผม น้ำ สวนของผมนะครับพี่น้อง <laughs> อยู่ภูหลวงครับ <laughs> ป่าอเมซอนครับผม บ่ได้มาเที่ยวพี่น้อง ไปครับ สิพาพี่น้องไปชมสวนครับผม พี่น้องครับ เถียงนาก็อยู่นี่ครับ เห็นแต่หลังคา รถผมก็จอดไว้นี่ครับผม เมียบ่ยอมลงมากับลูกครับผม อุ้ย ฮกแฮงพี่น้องเอ้ย สิพามาเบิ่งอันนี้ครับผม เบิ่งหมากลำไยครับ โอ้ เบิ่งดู ผมมาตัดหญ้าล่าสุดนี่เห็นมันเป็นหน่วยอยู่พี่น้อง ปลูกได้ 3 ปีครับ หมากนาว เอ้ย หมากลำไยครับผม เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง ลำไยครับผม โอ้ นี่ครับ โอ้ ฮกแฮงครับพี่น้อง เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนครับ พี่น้องครับ ให้เบิ่งวิวครับผม นี่ครับ วิว โอ้ อากาศดีครับผม คุณหมิงอยู่ซื่อนี่พี่น้อง คุณหมิงเมืองเลยครับผม อยู่ซื่อมือผมนี่แหละ มา พี่น้องครับผม คลิปนี้ครับตั้งใจมาเอา ไม่ได้มาเอาหรอก <laughs> มาเบิ่งครับผม มาเบิ่งไอ้ไผ่ซางหม่นครับ นี่ครับ นี่ปลูกไว้ มาเบิ่งดูว่าสิมีหน่อบ่พี่น้อง ไผ่ซางหม่นครับ กอแรกเขานี่สิมีหน่อบ่น้อเนาะ <laughs> คาน้ำครับ คาน้ำ คาน้ำ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง โอ้ น้ำอะไร น้ำอีกแล้ว มีที่นอเนาะ มีหน่อบ่เนาะ มีไงบ่เลยนะ กอแรกบ่มีครับผม ครับ เหลืออีกสามกอครับผม กอที่สองครับพี่น้อง ไผ่ซางหม่นครับ นี่ครับ พ้อหน่อหนึ่งครับพี่น้อง คือยาวแท้วะ โอ้ ยาวแท้ โอ้โห มีหน่อต่ำๆ บ่ โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง ไผ่ซางหม่นครับผม ไผ่ซางหม่นปลูกได้ 2 ปีครับ ไผ่ซางหม่น2 ปีพี่น้อง เบิ่งลำเลยพี่น้อง เนี่ย เทียบกับแขนผมเนี่ย ใหญ่เลย กอสุดท้ายครับพี่น้อง ไผ่ซางหม่นครับ เฮ้อ หนู <laughs> หูหนูเนี่ยไปแล้ว หนูหวายครับผม หนูหวายนี่หายากครับ ซุมื้อนี่ ว้าว <laughs> มาแล้ว นี่ครับผม ไผ่ซางหม่นครับผม ครับ ลองเอาไปแกงกินเที่ยงดูพี่น้อง ที่แซ่บบ่นะ ไผ่ซางหม่น บ่ได้เสียมมาพี่น้อง ไผ่ซางหม่นนี่ข้อดีคือมันบ่มีหนามครับ โอ้ โอ้ย ปลูกไป 2 ปีครับ ไผ่ซางหม่น2 ปีครับ อะไรนะ โอ้ย มา เดี๋ยวผม ไผ่ซางหม่นครับ พี่น้องครับ นี่ครับผม ไผ่ซางหม่นครับ <laughs> หน่อใหญ่ผม พอดีมาทำธุระครับผม แล้วก็แวะมาเบิ่งสวนครับ <laughs> ชุดเชิ้ตนี่ก็บ่ได้ชุดเข้าป่าดอกครับ <laughs> ชุดมาเที่ยวครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนครับผม นี่ครับ นี่เถียงนาของผมครับ เถียงนา <laughs> ครับ โอ้ ฮกอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่างๆ สิหาเวลามาตัดครับ จ้างคนก็จ้างยากครับพี่น้อง 300 พร้อมน้ำมันนี่ โอ้ย เพิ่นบ่อยากมาเลยครับซุมื้อนี้ หายากครับ เศรษฐกิจ ถือว่าหยังอะ เศรษฐกิจตกต่ำหลายครับช่วงนี้ครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กันครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องจ่านัทลัดเลาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ